สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับส่วนแนวทางของลาวพัฒนานะครับของงวดที่ ผ่านมานะครับก็ไม่มานะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับมีนาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ เจ็ด กับสี่นะครับ เด่นเจ็ดรองสี่ จับคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าและก็หนึ่งสองนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หนึ่ง เจ็ดสี่ สอง เจ็ดสี่ ห้า เจ็ดสี่ หก เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดสี่นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ